สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 258 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับพี่ วันแรกของเดือนมีนาคมเรามาเจอกันอีกแล้ว แล้ววันนี้โอ้โหวันแห่งความหวัง วันแห่งความร่ำรวยของพี่ๆทุกท่าน และขอให้พี่ๆทุกท่านประสบความสำเร็จนะพี่เนาะสิ่งที่หวังอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จเลยครับพี่ขอให้มีถูกรางวัลที่1กันนะพี่เนาะเอ้าลองดูครับพี่ วันนี้ ยามเช้าวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมแบบนี้ครับพี่ มีพระบ้านๆเยอะเลยพี่วันนี้มีพระเยอะเลยนะพี่เนาะนี่เลยพี่ลองดูครับพี่หน้าพระประมาณนี้เลยลองดูครับพี่ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปเนี่ยพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ ชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยครับพี่เนาะอยากดูรูปเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าน้องไปไวเกินไปเนี่ยพี่เพราะวันนี้พระเยอะนะถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่เนาะยินดีครับพี่ยินดีให้บริการเลยนะครับผมวันนี้เรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่เนาะเช้าๆแบบนี้อย่าให้เสียเวลาเอาเริ่มต้นรายการแรกครับพี่เริ่มต้นรายการแรกที่นี่นะครับพี่เหรียญหล่อเสมา เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินครับพี่โอ้โหสวยงามดีจริงๆครับพี่อันนี้เป็นหลังยันสี่นะพี่นะอันนี้เป็นหลังยันสี่พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยๆพี่ๆลองดูหลังยันสี่สวยงามดีเหมือนกันพี่ๆลองดูครับพี่เดี๋ยวนะน้องเอากล้องส่องลงกล้องให้พี่ดูก่อนนี่ครับพี่อัดลงกล้องเลยนี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินข้างบนเขียนชัดเจนครับพี่แบบนี้เหรียญเสมาอันนี้น้องไม่ทราบวัดนะพี่น้องไม่ทราบวัดครับพี่ลองดูแบบนี้ รอนั้นนะสวยงามดีครับพี่รอนะสวยๆหลังกันสีแบบนี้เก่าๆพี่ๆลองดูโอ้โหถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปวันนี้เอามาเปิดประเดิมเป็นรายการแรกเอาแค่300 บาท เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่น้องลองดูเลยรายการต่อมาครับพี่โอ้โหเหรียญหล่อพระพุทธชินราชเข่าลอยครับพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อหาโลหะแบบ สะใจเลยละพี่เนื้อหาโลหะแบบสะใจเลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยๆอย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่นี่เนื้อหาโลหะแบบนี้เนื้อหาโลหะแบบนี้เลยครับพี่สวยงามจริงๆพี่สวยๆเก่าๆครับพี่ดู โหดูเก่าปึกเลยนะพี่เนาะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบเก่าๆเข้มขลังสะใจดีครับพี่นี่ดูเหรียญหล่อพระพุทธชินราชเข่าลอยแบบนี้นะพี่เนาะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอา300 บาท อย่างนี้ก็300 บาทเหมือนกันเอามาแบ่งปันไม่แพงเลยครับพี่ลองดูถ้าพี่ชอบรายการไหนทักทายได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยนะพี่เนาะไม่ต้องเกรงใจเลยพี่บอกน้องได้เลยครับพี่รายการต่อมาเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแบบนี้โอ้โหคลาสสิกดีครับพี่นี่เขาเรียกมาเรียบร้อยแล้วพี่เขาเรียกมาเรียบร้อยแล้วรอเก่าๆสวยงามแบบนี้แล้วเรียกมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหเก่าปึกเก่าปึกแบบนี้เลยพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่ขึ้นคอได้เลยเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมสวยงามสวยงามแบบนี้ครับพี่เก่าๆเก่าจริงพี่องค์นี้เนาะพี่เนาะเก่าๆสวยจริงๆพี่ดูโอ้โหดูบ้านๆเลยพี่ได้มาแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีอย่างนี้เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท ค่าเลี่ยมก็100แล้วครับพี่อย่าคิดอะไรเยอะเลยนะพี่เนาะถ้าพี่อยากได้พระที่เอาไปใช้ต่อได้เลยนะพี่โอ้โหพร้อมเลยพี่เอานี้ขึ้นคอได้เลยพี่นี่เอาไปใส่สร้อยขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่นี่เอาแค่400พอนะพี่เนาะ ลองดูครับลองดู <coughs> รายการต่อมาโอ้โหดูครับพี่ดูองค์นี้ก่อนพี่ๆดูองค์นี้ก่อนผมบอกได้เลยว่าสุดยอดของความคลาสสิกครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมาพร้อมแบบนี้เลยพี่กรอบเก่าๆครับพี่เขา เลี่ยมเปิดหน้านะพี่เนาะอย่างนี้เขาตั้งใจเลี่ยมเปิดหน้าไว้เลยพี่อย่างนี้ครับพี่ด้านหลังเขาปิดไว้นะด้านหลังปิดไว้อย่างเงี้ยครับพี่ด้านหน้าเปิดไว้อย่างนี้เลยนี่เดี๋ยวน้องให้ดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเลยนี่ครับพี่ <coughs> เนื้อหาโลหะแบบนี้เลยครับพี่ <coughs> เสียงหายไปไหนเนี่ยเนื้อหาโลหะแบบนี้เลยโอ้โหดูสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ได้มาอย่างนี้เลยครับพี่ไม่มีความคลาสสิกมากเขาเลี่ยมเปิดหน้ามาอย่างนี้เลยพี่เลี่ยมเปิดหน้ามาอย่างนี้เลยให้ดูเนื้อหาให้ชัดเจนนะพี่เนาะอย่างนี้โอ้โหดู นี่สวยงามนะพี่นะดูเก่าเข้มขลังดีครับพี่เราดูใต้ฐาน รอยตะไบใต้ฐานเป็นแบบนี้ครับพี่รอยตะไบใต้ฐานแบบนี้ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะพี่นะนี่พลาสติกเขาค่อนข้างเก่านะพี่เนาะพลาสติกข้างหลังนี่ค่อนข้างเก่าแล้วล่ะพี่เก่าปึ๊กเลยนะพี่ลองดูอย่างเงี้ยครับพี่แต่ดูสวยงามดีครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบลองดูครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแบบนี้เอา500 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอา500 บาทรายการต่อมานี่เลยดีกว่าโอ้โหดูพระกรุบ้างพระกรุบ้างนะพี่เนาะพระกรุท่ากระดานชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงเก่าๆสวยๆสนิมแดงแบบคมๆกำลังน่ารักเลยครับพี่สวยงามดีครับพี่แบบนี้ท่ากระดานจินตะกั่วสนิมแดงสวยๆแบบนี้โอ้โหดูคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้เลยนี่ครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ชินตะกั่วสนิมแดงสวยงามคลาสสิกมากสวยงามคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆแบบนี้เลยครับพี่สวยๆนี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะชินตะกั่วสนิมแดงดูเป็นไงพี่แดงพอดีพอดีกำลังน่ารักน่าใช้เลยครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงท่ากระดานแบบนี้สวยงามแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาทเอามาแบ่งปันในยามเช้าวันศุกร์ไม่แพงพี่บอกได้เลยว่าไม่แพงราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า หลักร้อยต้นๆเท่านั้นแหละครับพี่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ลองดูเลยสวยงามดีครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่โอ้โหดูเชียงลุงเนาะพี่เนาะเชียงลุง ปกโพครับพี่ปกโพอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะ เชียงลุงปกโพพิมพ์เล็กแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่ชิ้นเก่าๆเนื้อชิ้นตะกั่วเก่าๆสวยงามคลาสสิกไปอีกแบบครับพี่ลองดูแบบนี้โอ้โหดูมีความสวยงามคลาสสิกมากๆมีความสวยงามคลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูเลยครับพี่ถ้าชอบพี่จัดเลยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่พระกรุเก่าๆสวยงามดีนะครับพี่หน้าตาผมว่ายังพอเห็นนะแล้วก็มีปกโพเนี่ยยังชัดเจนอยู่ครับพี่อย่างนี้สวยงามน่ารักดีพระเล็กๆน่ารักน่าใช้แบบเนี้ยแล้วทรงผมว่าน่ารักดีนะพี่นะพิมพ์ทรงเขาแบบสวยงามมีรูปเว้าอะไรเงี้ยครับพี่สวยงามนะพี่น้องอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท พระกุเก่าๆแต่ราคาเบาหวิวครับพี่เอา300เท่านั้นเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ถ้าชอบถ้าใช้พี่จัดไปเลยพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้นะ อยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนบอกน้องได้เลยรายการต่อมาพระเหรียญมั่งครับพี่นี่เลยครับพี่ลองดูครับพี่หลวงปู่ดุลครบ8รอบแบบนี้เหรียญ8รอบหลวงปู่ดุลแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่เลยครับพี่หลวงปู่ดุลแบบนี้ครับพี่ลาภผลภูนทวีวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะพี่เนาะปี2526พี่ลองดูเหรียญครบ8รอบผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยงามจริงๆพี่คมคมชัดๆพี่ลองดูหน้าตาหลวงปู่คมชัดนะพี่เนาะหน้าตาหลวงปู่คมชัดริ้วจีวรคมคมโอ้โหดูสวยงามจริงๆครับพี่นี่ตัวหนังสือเขียนว่าครบ8รอบแบบนี้ชัดเจนนะพี่เนาะสวยงามคมชัดดีครับพี่ลองดูด้านหลังนี่ยันนี่คมบาดเลยครับพี่คมอย่างนี้นี่บาดได้เลยนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่หลังยันคมๆครับพี่แบบนี้ครับพี่หลวงปู่ดุลแบบนี้เนาะพี่เนาะตัวหนังสือคมตัวหนังสือเล็กๆเรียวๆคมๆแบบนี้ครับพี่วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะพี่เนาะปี2526ครับพี่ลาภผลภูนทวีนี่เลยสวยงามดีครับพี่เหรียญเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้หลวงปู่ดุลถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท ครบ8รอบนะพี่น้องเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาหลวงพ่อขัน หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบครับพี่ สวยงามดีนะพี่น้องสวยงามดีเก่าๆอย่างนี้ครับพี่เขาเรียกมาแบบนี้เลยผมได้มาแบบนี้เลยครับพี่น้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่โอ้โหดูพี่ดูหลวงพ่อขันแบบนี้โอ้โห วัดนกกระจาบครับพี่เก่าปึ๊กเลยได้มาเก่าๆอย่างนี้สวยงามดีแล้วเขาดูเขาเลี่ยมดิพี่เลี่ยมแบบนี้พี่สุดของความคลาสสิกเลยพี่เก่าจริงๆพี่อย่างเงี้ยเป็นงานเลี่ยมเก่านะพี่เนาะลองดูครับพี่แบบนี้เลยงานเลี่ยมเก่าๆสวยงามดีครับพี่งานเลี่ยมเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเหรียญเสมาหลวงพ่อขันแบบนี้พระอาจารย์ขันแบบนี้ วัดนกกระจาบนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่นี้เนื้อทองแดงเก่าสวยดีครับพี่เก่าสวยดีแบบนี้วัดนกกระจาบโอ้โหสวยงามมากครับพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่ถ้าชอบถ้าใช้พี่จัดไปเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบสุดของความคลาสสิกครับพี่เลี่ยมแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเก่ากึกเลยพี่ดูพลาสติกสีเหลืองที่เขาออกไอ้สีขาวเขาออกเหลืองกันนะพี่นะอย่างนี้พลาสติกสีขาวเขาออกเหลืองแล้วครับพี่ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะอย่างนี้เก่าจริงพี่เก่ากึกเลยนะพี่ดูโอ้โหพลาสติกเก่ากึกเลยนะพี่เนาะแบบนี้หลวงพ่อขันเอา 500 บาท หลวงพ่อขันเอา500เท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ลองดูนะพี่เนาะ ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงครับพี่ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึง เอาต่อครับพี่มากันต่อมากันต่อ นี่เลยพี่นี่เลยโอ้โห เหรียญหลวงปู่ดูครับพี่ หลวงปู่ดู พระพรหมปัญโยแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่ดู วัดสแกนะพี่น้องสวยงามดีอีกหนึ่งรายการครับพี่หน้าตาคมชัดดีครับพี่หน้าตาเหรียญคมชัดดีพี่ๆลองดูนี่ หน้าตาหลวงปู่คมชัดดีคมแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่สวยจริงๆพี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นการทำแบบ แกะบล็อกอีกรูปแบบหนึ่งที่สวยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่แบบมีเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ3มิติเลยครับพี่เนาะพระพรหมปัญโยแบบนี้ครับพี่สวยงามดีด้านหลังครับพี่เขาเป็นแบบ เนี่ยแกะบล็อกลึกเข้าไปนะพี่เนาะเป็นตัวจมนะพี่เนาะเป็นแกะจมแบบนี้ครับพี่วัดสแกแบบนี้ทุกทีเราจะเห็นยันนูนนะพี่เนาะด้านหลังเป็นตัวนูนแต่อันนี้เขาเป็นยันจมแบบนี้ก็สวยงามดีครับพี่ดูคมๆสวยงามเหมือนกันเนาะพี่เนาะลองดูแบบนี้ครับพี่เหรียญหลวงปู่ดูสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท อย่างนี้เอา400พอพี่เอา400พอเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่เอา400เท่านั้นนะครับรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่โอ้โหเหรียญหลวงพ่อโสธรหลวงปู่ทิมนะพี่นะหลวงปู่ทิมปลุกเสกหลวงปู่ทิมจัดสร้างแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลังยันห้าหลวงปู่ทิมชัดเจนพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่เหรียญหลวงพ่อโสธรเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่นี่สวยๆน่ารักดีนี่สวยงามน่ารักดีครับพี่หลวงพ่อโสธรแบบนี้นะพี่เนาะแล้วด้านหลังนะครับพี่เป็นยันอย่างนี้ครับพี่ยันห้าหลวงปู่ทิมแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ อย่างนี้เนื้ออะไรเนี่ย อัลปาก้าใช่ไหมพี่อย่างเงี้ยน่าจะเป็นอัลปาก้านะ อย่างนี้น่าจะใช่อัลปาก้านะพี่ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยๆเนี่ยครับพี่หลวงพ่อโสธรสวยงามดีพระเล็กๆน่ารักน่าใช้เลี่ยมเลนมาเรียบร้อยแล้วครับพี่ผมบอกได้เลยว่าแค่ค่าเลี่ยมเลนเนี่ยตีไปแล้ว200นะพี่เนาะอย่างเงี้ยสมัยนี้ค่าเลี่ยมเลนเนี่ย200แล้วครับพี่เลี่ยมเลนใสๆมาแบบนี้เลยพี่สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อโสธรหลวงปู่ทิมนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท ไม่แพงนะพี่ค่าเลี่ยมเลนเอาไป200แล้วพี่ๆลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้โอ้โหผมว่าราคาเนี่ยเบาหวิวจริงๆจริงๆนะพี่นะลองดูเลยพี่ลองดูถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดเลยพี่เนาะทักทายน้องได้ครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญ25ศตวรรษหลวงปู่ทิมอีกหนึ่งรายการครับพี่ต่อโค้ด ศาลาชัดเจนนะพี่เนาะเหนือทองแดงต่อโค้ดธรรมจักรสองข้างแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่หน้าตาสวยงามคมชัดครับพี่แล้วมีตลับให้1ใบ มีตลับให้1ใบให้พี่เอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะตลับถือว่าแหมเก่านิดนึงแต่ก็ยังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่แบบนี้สวยๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ได้มาบ้านๆเลยพี่นี่ครับพี่25ศตวรรษเนื้อทองแดงรายละเอียดคมชัดและต่อโค้ดศาลาแบบ แน่นๆเลยพี่ดูเขาไม่ยอมโฟกัสนะนี่ ไม่ยอมโฟกัสครับพี่เอาขอโทษทีนะเดี๋ยวน้องพยายามก่อนเนี่ยครับพี่ตอกธรรมจักรสองข้างแบบนี้สวยงามดีครับพี่รายละเอียดสวยริ้วจีวรสวยงามครับพี่นี่ดูแล้วต่อโค้ดเป็นไงพี่คมชัดดีไหมครับพี่ต่อโค้ดศาลาคมๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีจริงๆครับพี่สวยงามดีจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลย25ศตวรรษเนื้อทองแดงต่อโค้ดศาลาต่อโค้ดธรรมจักรแบบนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะพี่เนาะอย่างนี้แล้วเขามีเลี่ยมแล้วเขามีตลับมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่เอา400บาท มีตลับมาให้แล้วพี่เอาไปขึ้นของได้เลยเอาแค่400ครับพี่ขออภัยจริงๆพี่ขายแพงไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระเนื้อดินบ้างเอาใจพี่ๆสายพระเนื้อดินบ้างครับพี่นี่เลยครับพี่ ชินราชปกโพแบบนี้เก่าๆสวยๆชินราชครับพี่ซุ้มโพนะพี่เนาะปกโพซุ้มโพประมาณนี้ครับพี่ลองดูครับพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูโอ้โหดูใบโพ คมๆแบบนี้ครับพี่พระพุทธชินราชซุ้มโพหรือว่าปกโพนะพี่น้องสวยงามดีครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อหาเก่าๆครับพี่ดูโอ้โหดูคราบกุคราบอะไรติดอยู่ในลึกในซอกแบบนี้นะพี่น้องสวยงามดีครับพี่สวยๆครับพี่ลองดูอย่างนี้เลยพี่เนื้อดินเก่าๆครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยจริงๆพี่ๆลองดูครับเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยพี่สวยงามดีจริงเอา300บาท ชินราชซุ้มโพแบบนี้เอา300พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเก่าๆเนาะพี่เนาะ รายการต่อมาครับพี่รายการต่อมาพระนางพญาโอ้โหนางพญาอกนูนใหญ่พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้นางพญาอกนูนใหญ่พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแล้วดูครับพี่ดูเนื้อหาแบบมันๆแบบหนึบๆอย่างเงี้ยครับพี่เนื้อหนึบๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีจริงๆครับพี่ สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่คลาสสิกมากครับพี่แล้วรอยดูรอยครับพี่นี่รอยตัดเฉียงๆแบบใช้เขาใช้อะไรนะพี่นะใช้ตอกนะพี่ต้องใช้ตอกตัดแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่สวยงามดีแล้วผมบอกได้เลยว่าองค์เนี้ยโอ้โหสุดยอดของเนื้อแล้วพี่ดูเนื้อแบบเนี้ยสะใจเลยละพี่เก่าๆปึกๆแบบนี้สะใจเลยทีเดียวครับพี่แบบนี้อกนูนใหญ่นะพี่เนาะนางพญาอกนูนใหญ่แบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าชอบจัดไปเลยนางพญาเนาะพี่เนาะเอา400บาท พระนางพญาเอา400ครับพี่ลองดูครับพี่สวยงามดี เอารายการต่อมาครับพี่พระศิวลี พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะอย่างนี้เลยพี่โอ้โหดูพี่ดูเนื้อผงเก่าๆสวยงามครับพี่เนื้อผงเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีผงเก่าๆมวลสารสะใจเลยครับพี่องค์นี้ผมบอกได้เลยถ้าพี่ได้ลองส่งกล้องแบบนี้สวยงามโดนใจครับพี่ลองดูครับพี่แบบนี้เนื้อขาวๆสวยๆแล้วรายละเอียดสวยงามคมชัดครับพี่รายละเอียดสวยงามคมชัดดีพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีโอ้โหดูครับพี่เนี่ยคล้ายๆผงธูปเลยนะพี่เนาะคล้ายๆผงคล้ายๆเขาผงผสมผงธูปแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ ศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะพี่เนาะเอา400 บาท ศิวลีหลวงปู่โต๊ะเอา400 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนะแบบนี้ผมว่าสวยงามคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าชอบจัดไปพี่จัดไปเลยเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาพระคงแบบนี้สวยงามอีกหนึ่งรายการครับพี่พระคงสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูอดใจกันได้ไหมครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้เลยโพก็ถือว่ากำลังสวยงามดีครับพี่เนื้อหาเนื้อดินเก่าๆสวยจริงๆครับพี่นี่โอ้โหดูสวยงามดีครับพี่องค์นี้เห็นสร้อยสังวาลด้วยพี่ๆเห็นไหมครับพี่อย่างนี้สวยงามครับพี่สวยงามดีพระคงเก่าๆสวยๆแบบนี้โอ้โหดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่หนึกๆแน่นๆแบบนี้คลาสสิกมากครับพี่หนึกๆแน่นๆแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่เนื้อดินเก่าๆออกมะขามเปียกแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีพระคงแบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปอย่างนี้เอา400 บาท พระคงเอา400พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาโอ้โหกว่าจะไปหาเจอได้อีกหนึ่งองค์นะพี่เนาะไปค้นมาจนเจอครับพี่ลองดูครับพี่พระขุนแผนคล้ายๆพิมพ์ทรงพลใหญ่แบบนี้ แต่มีจุดเด่นที่ มีกริ่งข้างในครับพี่สวยงามดีอย่างนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะแต่ผมดูทรงพิมพ์ทรงแล้วเนี่ยออกเป็นทรงพลใหญ่อย่างนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่โอ้โหแล้วดูนี่เลยครับพี่ดูครับพี่ดูอย่างเงี้ยเขาเหมือนเป็นประกบนะพี่เนาะเนี่ยเหมือนเขามีรอยประกบอย่างครับพี่เห็นไหมครับพี่มีร่องประกบแบบนี้ครับพี่มีร่องรอยการประกบ หน้าหลังแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเนื้อดิน โอ้โหแล้วกิ่งดังกังวานเลยครับพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่อะพี่แต่ว่าดูเอ๊ดูคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะแล้วพี่ๆถามมาหลายท่านเลยองค์ที่แล้วบอกว่าโอ้โหไม่ทันเสียดายนะพี่เนาะอยากได้อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปวันนี้ไปค้นเจอองค์เดียวเลยครับพี่องค์สุดท้ายแล้วนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ นี่เลยพระขุนแผนทรงพลใหญ่สวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีแล้วมีความคลาสสิกนะพี่เนาะมีความคลาสสิกมีลูกเล่นด้วยพี่ๆลองดูเป็นพระกริ่งเป็นในตัวครับพี่สวยงามดีและเป็นพระขุนแผนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหมหาเสน่ห์เมตตาอย่างดีเลยครับพี่ นี่กิ่งดังกังวานแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท พระขุนแผนเนาะพี่เนาะคล้ายๆพิมพ์ทรงพลใหญ่แบบนี้ครับพี่แต่เขามีกริ่งนะพี่เนาะเอา300 บาทเท่านั้นครับผมลองดูพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาโอ้โหพระเล็กๆกันบ้างเอาใจพี่ๆที่ชอบสายพระเล็กๆนะพี่เนาะลองดูครับพี่อันนี้รายการแรกพระปิดตา พระปิดตาเนาะพี่น้องวัดโพท่าเตียนแบบนี้เก่าดีครับพี่เนื้อผงคุกลักด้านหลังมีปั๊มยันมาแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะวันนี้โอ้โหเสียเวลาพักหนึ่งเลยพี่วันนี้ใช้เวลาเยอะมากเลยครับพี่ลองดูครับพี่พยายามจะกระชับเวลาแล้วนะเนี่ยพี่ๆอ้าวลองดูครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่เนื้อผงคุกลักครับพี่ลงรักปิดทองสวยๆหลังยันแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีวัดโพท่าเตียนแบบนี้ถ้าพี่ชอบพระปิดตาวัดโพท่าเตียนเอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300ครับพี่รายการต่อมาโอ้อันนี้ครับพี่นี่เลยพระนอนกรุเนาะพี่เนาะเนื้อชินตะกั่วครับพี่เนื้อชินตะกั่วไหมเดี๋ยวขอดูอีกทีก่อนนะ ใช่เลยพี่เนาะชินตะกั่วแบบนี้ครับพี่ลองดูเก่าครับพี่สวยดีนะพี่เนาะเล็กๆน่ารักน่าใช้แล้วเขาเรียกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่นี่เลยครับพี่พระนอนเนาะพี่เนาะพระนอนแบบนี้ครับพี่ออกเป็นเนื้อชินนะออกเป็นเนื้อชินเนาะอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่อย่างนี้สวยงามดีเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้พระนอนก็เอาแค่300 บาทครับพี่ลองดูคุ้มแน่นอนครับพี่แค่ค่าเลี่ยมก็จะไม่ได้แล้วครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่อันนี้เขาเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่ลองดูรายการต่อมาโอ้โหดูครับพี่ นาคปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อกระไหลทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อกระไหลทองหรือเนื้ออ๋ออันนี้น่าจะเป็นชุบทองมาเลยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่นาคปกครับพี่หลวงปู่โต๊ะครับพี่สวยงามดีครับพี่เล็กๆน่ารักดีนะพี่เนาะปกใบมะขามสวยงามดีครับพี่แบบนี้คลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับพี่นี่เลยปกใบมะขามสวยๆแล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบพระเล็กๆน่ารักน่าใช้เอา600 บาท เอา600 บาทเท่านั้นนะครับพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาอันนี้เป็น พระปิดตาเนื้อตะกั่วครับพี่แต่คล้ายๆพิมพ์หลวงพ่อเดิมนะพี่นะแต่เขาเป็นหน้าเดียวผมก็ว่าน่าจะใช่หลวงพ่อเดิมแหละแต่เป็นหน้าเดียวนะพี่เนาะเขาจะมีสองหน้ากับหน้าเดียวถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยพี่ผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดยอดของความน่าใช้เลยพี่แล้วดูมีความคลาสสิกมากครับพี่ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยพี่พระปิดตาพิมพ์หน้าเดียวนะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์หน้าเดียวของน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมเลยพี่เพราะดูเนื้อหาโซนแล้วนะพี่โซนตะกั่วแล้วใช่นะพี่เนาะลองดูครับพี่แล้วเลี่ยมมาเก่าๆแบบนี้ครับพี่เลี่ยมเก่าๆมาเลยพี่ๆลองดูครับพี่พระปิดตาอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท สวยงามคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้ก็สวยงามดีนะพี่เนาะพระปิดตาเนื้อตะกั่วพิมพ์หน้าเดียวเอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนางกวักครับพี่เก่าๆนางกวักเก่าๆสวยงามดีครับพี่แล้วดูนี่หลวงปู่สุขใช่ไหมพี่ลองดูนะ ตะกั่วเก่าๆแล้วมีรอยจานแบบนี้น่าจะใช่นะพี่นะน่าจะใช่หลวงปู่สุขเลยครับพี่แบบนี้เป็นพระนางกวักครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับพี่สวยงามอีกแบบหนึ่งเลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเก่าๆดีครับพี่ตะกั่วเก่าๆแบบนี้ตะกั่วเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยๆและหลังรอยจานแบบนี้ชัดเจนเลยครับพี่ชัดเจนเลยนะพี่เนาะลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ครับพี่นางกวักเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท นางกวักเอา300พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาครับพี่พระปิดตา หลวงปู่สุขเหมือนกันครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆบ้านๆเลยครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ตะกั่วน้ำนมตะกั่วเก่าๆนะพี่เนาะพระปิดตาแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูสวยงามเข้มขลังมากครับพี่สวยงามเข้มขลังมากๆเลยพี่ๆลองดูครับพี่พระปิดตาเก่าๆสวยจริงๆพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆนี่แล้วมีข้างหลังมีรอยจานแบบนี้ครับพี่ด้านหลังรอยจานแบบนี้เลยสวยงามมากครับพี่หลวงปู่สุขนะพี่เนาะอย่างนี้รอยจานอย่างนี้หลวงปู่สุขครับพี่สวยงามดีครับพี่พระปิดตาหลวงปู่สุขแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะเนื้อตะกั่วเก่าๆอย่างนี้เอา300 บาท เนื้อตะกั่วเก่าๆเอา300พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเหรียญหลวงปู่สุขครับพี่ดีเลยครับพี่ วัดอันนี้หลวงปู่สุขเขาออกวัดนี้ครับพี่นี่วัดสันติ คีรีศรีบรมธาตุกาญจนบุรีนะพี่เนาะเหรียญสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เหรียญสวยๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดีเลยคลาสสิกมากครับพี่เก่าๆสวยๆ ได้ความเก่าได้ความสวยพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่อย่างนี้เหรียญหลวงปู่สุขแบบนี้ออกวัดเนี่ยครับพี่ออกวัดอะไรนะ สันติคีรีศรีบรมธาตุนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีหลังยันก็คมชัดดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป200 บาท200เท่านั้นพี่เหรียญปู่สุขเอา200 บาทนะพี่เนาะลองดูถ้าชอบจัดไปครับพี่รายการต่อมาครับพี่ใกล้จะหมดแล้วนะพี่นะรีบตัดสินใจเลยพี่ๆลองดูครับพี่รูปถ่ายหลวง พ่อกวยชุตินทโลแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหคลาสสิกมากครับพี่ข้างหน้าว่าคลาสสิกแล้วข้างหลังเนี่ยสุดยอดเลยพี่นี่ปั๊มตาวัดนะพี่น้องแล้วมีตะกรุดให้1ดอกครับพี่มีตะกรุด1ดอกพี่ๆลองดูแบบนี้เลยสวยงามดีมากๆครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้รูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโลครับพี่เดี๋ยวให้ดูนะผมจำไม่ได้ละ เนื้ออะไรนะกระดาษอย่างนี้กระดาษเรียบหรือเปล่าหรือหนังไก่นะพี่นะลองดูครับพี่แต่เก่าปึ๊กเลยพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะมีตะกรุดให้ด้วยนะพี่นะอันนี้มีตะกรุดให้ด้วยพี่ๆลองดู <coughs> อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป500 บาท รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับพี่โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่ดูสวยงามคลาสสิกดีครับพี่เก่าปึ๊กเลยพี่กรอบเก่าปึ๊กเลยพี่อย่างนี้เก่าๆแบบนี้แล้วมีตะกรุด1ดอกเอา500 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาครับพี่นี่เลยเป็นมาทั้งกล่องแบบนี้เลยครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะนะพี่น้องจังหวัดสงขลาแบบนี้พี่ลองดูโอ้โหสวยงามมากครับพี่ ขออนุญาตเอาออกจากกล่องก่อนนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เนื้อว่านแล้วเขาแบบเหมือนทาอะไรแดงๆแบบนี้พี่สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ดูไขว่านขึ้นเลยพี่ไขว่านขึ้นเลยพี่มีการปิดทองด้วยนะพี่เนาะมีการปิดทองมีการเล่นทาสีแบบนี้พี่ๆดูครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่เลยครับพี่หลวงปู่ทวดนะพี่เนาะหลังเป็นนี้เลยครับพี่สถูปเจดีย์แบบนี้สวยงามมากครับพี่วัดพระโคะครับพี่เก่าๆสวยๆเนื้อว่านเก่าๆแก่ๆแบบนี้ครับพี่โอ้โหดูพี่ดูไข่ว่านขึ้นคุมแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่น้องวัดพระโคะพี่ลองดูใต้ฐานแบบนี้พี่อุดตะกรุดหนึ่งดอกครับพี่อุดตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่นะเอาไป400 บาท ปู่ทวดวัดพระโคะครับพี่เนื้อว่านนะพี่น้องสวยงามดีเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมารายการสุดท้ายแล้วครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดวิหารทองครับพี่พ่อโตวิหารทองแบบนี้สวยงามดีหล่อเก่าๆแล้วดูพี่มีรอยจานชัดเจนครับพี่มีรอยจานชัดเจนแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อันนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าร่วมปลุกเสกนะพี่น้องหลวงพ่อโตวิหารทองแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ครับพี่จังหวัดชัยนาทครับพี่ชัยนาทครับพี่ลองดูหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่เนื้อหาโลหะแบบเก่าปึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้ลองดูครับพี่แล้วมีรอยจานนะครับพี่จานใบพัดจานยัน ต้นฉบับของหลวงปู่สุขนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆหูปิงปิ้นๆแบบนี้โลหะเก่าๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อุ้ยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 258น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่นำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูครับพี่ลองดูเลยยามเช้าๆวันศุกร์แบบนี้นำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูชอบรายการไหนทักทายน้องได้ครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะยินดีให้บริการเลยครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเช้าวันศุกร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะเงินทองไหลมาเทมาแล้วอย่าลืมถูกหวยรางวัลที่1ด้วยครับพี่ลองดูครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ